รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอามา เฮ้ยหยุดเล่น ทำการบ้าน งานค้างตั้งสี่ห้าหน้าเนี่ยไม่รู้จักทำ อ่ะดินสอ
ขั้นตอนแรก ใช้เทียนและด้ายแดงทำดาวห้าแฉกแล้วจุดเทียน
ไปเก็บเลย
ขั้นตอนต่อไปนำเลือดหยดลงในรูปดาว เอาวะ
ช้าๆอยู่ได้เจ้าโง่ เร็วๆ
ใครอ่ะ
เจ้าลองมองที่กระจกนี่สิ ข้าอยู่ในนี้
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีจริง
มันจะจริงหรือไม่ เจ้าก็ทำพิธีเรียกข้ามาแล้ว จงบอกข้ามาเถิด เจ้าต้องการอะไร
ข้าแด่ท่านซาตาน ถ้าท่านทำได้จริง ข้าขอให้พี่สาวของข้าหายไป
โอ้ คำขอของเจ้า มันช่างเป็นคำขอที่น่ากลัวเหลือเกิน แต่เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าเจ้าต้องการเช่นนั้น
ข้าแน่ใจ
งั้นเจ้าลองขยับเข้ามาใกล้ๆกระจกสิ
ไปแล้วนะคะแม่ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะเจ้าโง่ เก่งจริงก็ตามให้ทันสิ
โอ้ยตกสมองเคลื่อนเลย อะไรอะ เฮ้ย พี่โดนรถชน แม่ พี่โดนรถชน
เพ้อเจ้อพี่เพ้อที่ไหนมีโอ้เด็กคนนี้
หึจริงเหรอครับแม่
จริง ไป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 โรงเรียนเดี๋ยวจะสายแล้ว
อ๋อ หรือว่าชโย ชโย เย้ ชโย พี่เราหายไปแล้ว เย้ เย้ Yes เฮ้ยอืม
มองทำไม อยากกินเหรอ อืม หน้าเจ็ดสิบสองทำไง อ่านโจทย์แล้วก็วาดรูปตามดิ
เจ้าเรียกข้ากลับมา เจ้ามีความต้องการอะไรอีกหรือ
ผมอยากให้พี่สาวของผมกลับมา
เจ้าแน่ใจแล้วหรือ
ครับ ผมแน่ใจ
เฮ้ย ข้าละเบื่อกับความต้องการที่คาดเดาอะไรไม่ได้ของพวกเจ้าเสียเหลือเกินนะเจ้าพวกมนุษย์
ไปแล้วนะคะแม่ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะเจ้าโง่ เก่งจริงก็ตามให้ทันสิ
อุ้ย พี่เรากลับมาแล้ว
ตามมาสิเจ้าอืด แน่จริงก็ตามไม่ทันสิเจ้าอืด
รอด้วยพี่
เร็วๆหน่อย
อ้า
เจ้าแน่ใจเหรอว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ ข้าแน่ใจ ตายซะได้ก็ดี <laughs> แม่ น้องโดนรถชน แม่ แม่แม่น้องโดนรถชน
พูดอะไรของลูกอ่ะแม่มีลูกสาวคนเดียวนะ
จริงเหรอคะแม่
ก็จริงอะสิ ไปไปไปเพ้อเจ้อใหญ่แล้วไปโรงเรียนไป